ถ้าคุณค้าขาย ธุรกิจ หรือเจรจาปิดดีลอยู่บ่อยๆ พระเครื่องเหล่านี้อาจช่วยหนุนดวงให้ค้าขายดีจนเงินไหลมา อันดับหนึ่ง หลวงพ่อเงิน รุ่นแรก ขึ้นชื่อเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายคล่อง ใครบูชาไว้มักเรียกลูกค้าแบบไม่ทันตั้งตัว อันดับสอง พระขุนแผนวัดบ้านกลาง มีเสน่ห์แรง ดึงดูดใจลูกค้าแบบลึกลับ เหมาะกับสายขายที่ต้องการยอดแบบทะลุเป้า อันดับสามเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นอกจากคุ้มครองภัย ยังเสริมบารมี ความน่าเชื่อถือในการเจรจา อันดับสี่พระสีวลี เทวดาแห่งโชคลาภ ใครบูชาไว้มักมีเงินเข้าทุกวัน อันดับห้าเหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ขึ้นชื่อเรื่องค้าขายได้ทุกวัน โชคลาภไม่ขาดมือ ลองเปิดใจและศึกษาพระเครื่องเหล่านี้ดู เพราะบางครั้งความสำเร็จทางธุรกิจก็เริ่มจากศรัทธา อยากปังต้องเสริมพลังให้ถูกทาง